สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่เป็นคลิปปลดบล็อก Marketplace ภายใน เจ็ด วัน และหลายคนลองเอาไปทำกันแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถปลดบล็อกได้ สาเหตุก็คือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตอนนี้ Facebook เนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่าเรานะได้ทำผิดกฎจริงหรือไม่นะคะ คุณได้ทำผิดกฎอะไรไปบ้างในระหว่างช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเลย อาจจะทำผิดกฎมากพอสมควรหรือเปล่า เอ่อ เขาใช้เวลาในการตรวจสอบนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็โดนแบบนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะ Coachchicha เพิ่งไปเห็นนะ ในการที่โพสต์ถามคำถามเนี่ยใน Google นะคะ แบบคนเป็นเยอะมากเลย บางคนนะคะ ใช้เวลาถึง สาม เดือนนะคะ ถึงจะปลดบล็อก Marketplace ฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้เลยจริงๆนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดทำเรื่องยื่น ถ้าเกิดทำเรื่องยื่นอุทธรณ์ขอปลดบล็อกไปแล้ว แต่ยังไม่มีการตอบกลับ ไม่มีการปลดบล็อกแต่อย่างใด คำตอบเดียวเลยก็คือว่าต้องรอค่ะ ต้องรอเท่านั้นเลยนะคะ ไม่มีทางไหนปลดบล็อกได้แน่นอน และใครที่บอกว่าให้โทรศัพท์ไปหาเขาแล้วเขาจะช่วยเนี่ย หรือว่าจะต้องเสียเงินเสียอะไรต่างๆเนี่ย อย่าเชื่อเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถปลดบล็อกได้โดยฉับพลันหรือว่าได้โดยเร็วอะค่ะ เพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเขาก็จะต้องรอนะคะในการตรวจสอบข้อมูล ฉะนั้นง่ายๆเลยต่อให้เราไม่อยากเปลี่ยนเฟซนะคะ เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ก็อย่าลืมแล้วกันเนาะว่าก่อนหน้านี้ที่มันไม่มี Facebook เราก็ยังไม่เคยขายของใน Marketplace เลย ฉะนั้นเนี่ยเราขายมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาถึงมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่า Facebook เขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะทำธุรกิจมากขึ้น มีรายได้มากขึ้น ฉะนั้นเรานะคะต้องทำตัวเป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยใช้เฟซอื่นนะคะในการที่ขายใน Marketplace ไปก่อน หรือว่าสร้างเฟซใหม่ไปเลยค่ะ คำตอบเลยก็คือว่าต้องรอค่ะ รอเท่านั้นเลยเนาะ ถ้าเกิดอยากจะใช้เฟซเดิมในการปลดบล็อกนะคะ อยากจะบอกเลยว่ามีไม่มีวิธีการไหนวิธีการลัดแล้วนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยจะต้องตกเป็นเหยื่อหรือว่าข้อมูลที่อาจจะต้องทำให้สูญเสียเงินหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ความอดทนแล้วก็ลองเปลี่ยนแปลงดูเป็นเฟซดูสำหรับคลิปนี้ชี้แจงแถลงไข <laughs> เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยขายของให้สนุกนะ ก็สุดท้ายแล้วนี่แหละ มันก็ยังเป็นเรื่องสนุกอยู่ท้าทายอยู่เหมือนเดิม ก็ยังขอให้ทุกคนแก้ปัญหาได้ในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ